ถ่ายกินเอง
อันนี้มีปัญหา
อาถ่ายเป็นคลิปเหรอคะ
ค่ะ อันนี้มีปัญหาสะโพกปวดสะโพกลงขา
เป็นอะไรคะ ปวดสะโพกลงขาเป็นมานานยังคะ
ลงน่อง
เป็นมานาน
เป็นมาสองอาทิตย์แล้ว
อ๋อสองอาทิตย์
เพราะว่านั่งนานนั่งเล่นเกมนาน
ขา ปวดขาลงสะโพก อืม
อาจารย์ไม่ต้องหนักเด้อเป็นกระดูก พรุนอยู่
กระดูกอะไรอ๋อ ตอนนี้เราก็มี มีลูกศิษย์ของพระอาจารย์ศรีไพรนะคะ ศิษย์เอกของพระอาจารย์ศรีไพรนะคะคุณหมอปูวันนี้เดินทางมาตอกให้ถึงที่เลยนี่ ปัก ถ้าตอกบริเวณหลังนี้เราต้องอดอาหารมาก่อนไหมคะพี่ปู
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ
อืมอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง นี่อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตอกเส้น
โรคโรคปวดหลังโรคไมเกรนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามีตำแหน่งให้ดูนะครับนะเวลาจะสั้นนิดนึงเราใช้สิวหนึ่งนิ้วก็ได้อันนี้เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องปวดตา นะฮะเคี้ยวข้าวตามันคึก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 แล้วทำให้ตาสั้นตาเอียงน้ำหมดและตาแห้งจะสับตรงตำแหน่งนี้ นะเดี๋ยวเราไปดูไมเกรน นะฮะ ตรงกล้ามเนื้อเทมโพรา ตรงเนี้ยมันบิดอยู่นะเดี๋ยวดูภาพเต็มๆนะ นี่นะครับเห็นนะ นี่ก็นี่เข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะดูภาพไมเกรน แล้วดรไม่ต้องถ่ายเลยเดี๋ยวยกให้เลยนี่ครับไมเกรนครับเห็นไหมกล้ามเนื้อมีแค่สี่มัดไมเกรนเนี่ยปรับแค่นี้แค่สี่มัดจบ ตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะตรงนี้มันเป็นกดทับเส้นประสาทเดี๋ยวดูภาพกดทับเส้นประสาท นี่นะกดทับเส้นประสาทนะ กล้ามเนื้อพอมันรับตึงปุ๊บนี่กดทับเส้นประสาท เราปรับตรงนี้นั่นเองแล้วปรับเบาๆด้วยแรงก็ไม่ได้นะพอแรงปุ๊บมันเกิดอาการเกร็งและต้านขึ้นมาเราเคาะเบาๆนั่นเองประมาณยี่สิบสามสิบทีก็ติ๊ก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 เดียวก็หายแล้ว นะนี่เป็นความลับ เราได้ค้นพบหมดแล้วเนี่ยนะ เนี่ยตำแหน่งของมัน นะง่ายนิดเดียวเองครับ นะ ทีนี้อาการปวดหลังนะครับอาการปวดหลังเนี่ยถามทำไมรักษาง่ายกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะมีอยู่ สามแนวนะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูสามแนวนะกลับไปที่ตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งนะไปดูที่กล้ามเนื้อหลัง นะ ดูที่กล้ามเนื้อหลัง ผมเห็นมา ทำให้ปัญหา ทีนี้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันจะมีสามแนวนะครับหนึ่งชิดขอบกระดูกเดี๋ยวเราภาพแป๊บนะมันชิดขอบกระดูกเนี่ยเราใช้สิ่วหนึ่งมิลเคาะอย่างนี้อย่างที่เรากำลังเคาะเนี่ยเคาะชิดขอบกระดูกหลังนิดเดียวเองนะ แล้วกล้ามเนื้อมันคลายปุ๊บหลังมันจะหย่อนทันทีเลยแต่เคาะเบาๆอีกเหมือนกันเคาะแรงก็ไม่ใช่
ท่าเดียวกันเลยอะ
นะกดแรงก็ไม่ใช่แรงปุ๊บมันจะเกิดแรงต้านเราเคาะเบาๆนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะขอสาธิตคนที่มีอาการปวดหลังเยอะๆหาสักคน
ปวดหลังเยอะๆ
ขอมาด้านหน้า ปวดหลังเยอะนะมาเชิญออกมา ขอเก้าอี้สักตัวหนึ่งเอาเก้าอี้ลงมานะเก้าอี้ที่นั่งแต่เยอะๆแล้วเอามาตัวหนึ่ง นะ เอามาวางตรงนี้เลยเอาตัวหลังด้วยนะได้ เอาลูก นอนพาดปวดหลัง นะ เห็นไหม ดูนะ ปวดหลังเยอะๆเนี่ยแค่นอนพาดและใช้ไม้งามลงปุ๊บนะมาพี่ลองก้มไปดูก่อน ลองยืนก่อนยืนก่อนยืนยืนยืนก่อนยืนแล้วก้มดูได้แค่ไหนปวดหลัง ไม่ก้มก่อนก้มลงไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ก้มลง นี่ไม่ใช่ปวดหลังนี่ ไม่กล้าไม่ต้องก้มปวดเข่า อ่าเอาได้ไหม อาการนี้ไม่ใช่อาการปวดหลัง นะโอเคนอนคว่ำ นอนคว่ำอ่ามีอาการเยอะเลยอันนี้บิดนะกล้ามเนื้อบิดนี่ไงไม่เท่ากัน นะอันนี้นั่งเตียง นั่งเตียงไม่ปรับหายเลยแต่ไม่มีไม่นั่งรอก่อนนั่งรอ นะ และอาการปวดเข่าเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวเหลือห้านาทีเราจะสาธิตการปวดเข่ามันจะมีตำแหน่งอยู่ห้าห้าแนว อ่าห้าแนวนั่นเองนะครับแล้วข้อห้าแนวปุ๊บหายเลยปวดเข่า กระดูกโป่งนะปรับกล้ามเนื้อ ทำได้หมด นะ ทุกอาการเนี่ยเราทำได้หมดยกเว้นที่คนผ่าตัดไปเนี่ย เราจะไม่ไปแตะต้อง นะ อันนี้คือการปรับกล้ามเนื้อ นะง่ายนิดเดียวนะ เดี๋ยวจะกล้ามเนื้อหลัง
เปลี่ยนอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ
มีอาการปวดหลัง ปวดบ่า แล้วก็เข่าก็หลุด ค่ะ หลายใช่ไหมคะ หลายโรค ทั้งตัว ใช่ค่ะนอนแน่แบ่งกัน